ไป และพร้อมที่จะออกเดินทางหรือยัง นี่ครับทุกคนวันนี้เรามากับพี่เชนนะครับจาก Channel ผู้บ่าวพาแอ่วนะครับผม เดี๋ยววันนี้ไปหมายเดียวกันนะครับ ของไต๋เบิ้มนะครับผมเขื่อนแม่กวง โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าหมายกันก่อนนะครับผม
เหนือที่คลิปเมื่อกี้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผม LensFishing นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนแม่กวงนะครับวันนี้เข้าหมายของไต๋เบิ้มนะครับผมกลับมาที่หมายห้วยมะขามเหมือนเดิมนะครับที่เรามาตอนช่วงปีก่อนนะครับ นี่นะครับมันเขียวขึ้นเยอะเลยนะครับช่วงก่อนนี่คือ ไฟป่านะครับแล้วมันแบบตอนนี้รู้สึกว่าบรรยากาศจะดีมากๆเลยนะครับผมเขียวมากวันนี้ผมมากับพี่เชนนะครับจาก Channel ผู้บ่าวพาแอ่วนะครับผม นี่นะครับพี่แกจะนอนนะครับแต่ผมออกเย็นวันนี้นะครับ โอเคเลยครับเดี๋ยวเราประกอบอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับวันนี้ มีปลาขึ้นทักทายนะครับน่าจะเป็นยี่สกไซส์ประมาณ 5-6 โลครับวันนี้ เดี๋ยวทำบานก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ ชิบ นี่นะครับทุกคนสำหรับเหยื่อที่เราใช้ในวันนี้ก็เป็นระบบ LensFishing เหมือนเดิมนะครับผมเหยื่อตัวนี้สามารถผสมน้ำตกได้เลยนะครับ
โอ้ต้นใหญ่อยู่เนี่ย
นี่นะครับ ที่ผมเตรียมมานะครับวันนี้
เดี๋ยวเขาเปิดมัน
นี่ครับผสมน้ำอย่างนี้เลยนะครับ
ถ้าว่า เขาเกี่ยวเข้าอ่ะ เกี่ยว เขาจะปิดเกี่ยวเข้าทีนี้แหละเขา ปิดยาวเลย
นี่นะครับ
น่าก็ถือว่า
แบบนี้ยังไม่ได้นะครับต้องผสมอีก
โอ้ต่อไปเขาจะเล่นถึงไอ้
นี่ครับประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับผม นี่นะครับสำหรับชุดใหญ่นะครับผมก็เล่นเป็น ตะกร้อวิ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เบ็ดกามาเบอร์6นะครับผม ค่อยๆขยับนะครับวันนี้ ชุดเล็กนะครับผมจะเล่นเป็นตะกร้อวิ่งนะครับแล้วก็เบ็ดชินุ 0.5 นะครับผมงานปลานิลนะครับ วันนี้จะแบ่งเล่น2งานนะครับเป็นงานยี่สกกับงานปลานิลนะครับผม นี่นะครับปั้นลงไปเลยนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราใส่มันเลยครับ ไต๋เบิ้มบอกว่าตีระยะไม่เกิน15 เมตรนะครับ กลางบาร์เลย ประมาณนี้นะครับ โดนพี่โดน มาแล้วครับทุกคนกินคามือเลยครับทุกคน พี่เชนครับผมขอสวิงหน่อยครับพี่ เฮ้ยพี่กิน2ตัวพี่เชนมาช่วยหน่อยพี่ เอ้าโอ้ตะกับบ้าเอ้ย อย่าว่า5 นาที1 นาทีพอพี่ ไอ้บ้าเอ้ยตะกับล้วนๆเลย
โอ้โหนี่มันดงตะกับนี่ครับ
แย่แล้ว
มาแล้วนี่น่ามันถึงกินเร็ว
มาแล้วครับทุกคนตะกับ
เอาไว้ทอดเอาไว้ทอด
นี่นะครับทุกคนตีไปเหยื่อยังไม่แตกเลยนะครับ2ตัวแล้ว <laughs> มีแต้มนะครับวันนี้ โอ้ ครับทุกคนกระชังลงน้ำไปแล้วนะครับวันนี้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับกินเร็วมากครับผมยังไม่ทันได้ตั้งสายเลยเมื่อกี้โอเคครับทุกคนเอาใหม่นะครับ <laughs> เรามาเริ่มกันใหม่นะครับ
ถ้าไม่ออกอ่ะ ถ้ามันออก
โอ้มันหนักเหยื่อปลาหมอ
เยอะ
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่
ปิ้นเดี๋ยวพี่ไปช่วยรอแป๊บนึง
มาแล้วครับทุกคนอีกตัวหนึ่งครับปลาหมอวันนี้เราจะลุยปลาหมอกันนะครับ
เดี๋ยวพี่
<laughs> อันนี้นะครับทุกคน หมูปิ้งครับ รอปลากิน เราก็กินรอปลาไปเลยครับ ครับหมูปิ้งมาละ5 บาทนะครับ บรรยากาศดีมากครับทุกคนวันนี้ ร่มๆนะครับ ลมพัดเบาๆนะครับ ยี่สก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 
เอาเลยเอาเลย
ลุงเบิ้มมาแล้วครับ 0.5
แต่ขอเล็ก เอาเลยครับปิ้นนะครับผมเมื่อกี้ หาล่านะมันจะเป็นไซส์ใหญ่นะ
มาแล้วครับทุกคน เหยื่อลำบบเนี่ยฟิชชิ่งทำงานนะครับวันนี้เดี๋ยวขึ้นขวานะครับ เล่นเบาๆนะครับเบ็ด 0.5 นะครับผม
แค่จะใส่ไปกินแบบนี้ก็ได้ลุ้นแล้ว
พูดไม่ทันขาดคำเลย พี่เชนเหมือนยี่สกเลยพี่
เหรอ
ใช่ครับ กดไม่เหมือนปลานิลเลย
เบี่ยงมั้ย
ตื้อๆอ่ะ
ไม่นวลจันทร์หรอ
ทำไมตื้อๆเหมือนปลาสวายเลยอ่ะ แต่ไม่ใช่ปลานิลแบบ
สายเล็กไหม
ใส่12 ปอนด์พี่โหลด
ถ้ายี่สกมันดึงซ้ายขวานะพี่
เนี่ย
มันจะดึงเยอะกว่านี้
ว่ามันดึงเหมือนปลาสวายเลยอ่ะพี่
อันนี้มันยังเป็นนิ่งๆอยู่ นวลจันทร์มั้ง เริ่มลากเริ่มลาก เฮ้ย ลงไม่ได้หรอกพรุ่งนี้
พี่เชนครับ
ลงไป
ยกข้ามให้ผมหน่อยพี่2 คันเลย อุ้ย ปลานิล
อันนี้เนาะ
ครับพี่
โอ้อันนี้ใหญ่นี่ใหญ่ยกไงวะ
ไม่เป็นไรพี่ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวรอตักให้ผมเลยครับ
ได้
ซ้อนเลยก็ได้พี่
ชืบ
เย้มาแล้วครับทุกคนปลานิลโบ้เขื่อน
โอ้โหใหญ่ใหญ่
แม่กวงตัวใหญ่ตัวแรกนะครับวันนี้ โอ้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับทุกคน
รอดแล้ว
โอเคครับขอบคุณพี่เชนมากนะครับวันนี้
ครับ
แล้วครับทุกคน ปลานิลนะครับอ้วนๆใหญ่ๆเลยอย่างนี้นะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักตัวนี้กันนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ประมาณโล 4นะครับผมทุกคน
อุ้ยปิ้น
นี่นะครับไซส์สวยๆนะครับโล 4โล 5นะครับ หมายนี้นะครับจะเล่นเป็นโฟมลอยนะครับเพราะว่าข้างล่างมันเป็นพวกหญ้าเน่านะครับ มันไม่เชิงเน่านะครับรอบนี้มันเป็นเหมือนหญ้าที่น้ำมันขึ้นเร็วมากนะครับ แล้วหญ้ามันเปื่อยไม่ทันนะครับ แนะนำว่าใครมาก็เล่นเป็นโฟมลอยนะครับ แม้นปลาหาไม่เจอแน่นอนครับ ถือคันปะล่ะ เอาคือเบา อย่าบอกนะ อู้ yes space yes space โอ้ พี่กดแล้วคันแรก
ลากให้ไหม
<laughs> มาอีกแล้วครับทุกคนเอาเลยพี่เอาเลย
อยู่ปะ
น่าจะอยู่นะครับน่าจะอยู่พี่คันแรกมาแล้วครับทุกคนแม่นปลานิลบ่ล่ะปลาอะไรล่ะพี่
เหมือนมันติดต่อเป็น มันดึงไม่มาว่ะ
แน่นเลยเหรอ
ติดต่อ
แต่เมื่อกี้มันลากนะ
เนี่ย มาดูดิ
งัดเลยก็ได้พี่งัดออกเลย มาแล้วครับนี่ทุกคนปลาหมอนะครับลากแมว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  มาอีกแล้วครับทุกคนปลาหมอ
มาแล้วทุกคนโอ้โห
โอ้ไข่เต็มท้องเลยพี่ไข่หรือลำวะเนี่ย อยู่พี่ ย้อน ไม่ใช่ตะกับพี่ไม่ใช่ตะกับตะกับไม่ยาวขนาดนี้ โอ้ หลุดใช่ไหมพี่ โอ้ยหลุดไปแล้วครับทุกคนวิ่งยาวเลยเมื่อกี้ สถานการณ์ตอนนี้ประมาณบ่าย 2นะครับทุกคนเมื่อกี้มี ปลาใหญ่มาลากไปนะครับแต่ว่าเข้าดงสาหร่ายไปเรียบร้อยนะครับผมหลุดไปนะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อลงไปเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกนะครับวันนี้กลับประมาณ 5-6 โมงเย็นนะครับ สู้ๆครับทุกคน อยู่ไหมพี่
อุ้ยทำไมเบาวะ
ย้อนหรือเปล่าพี่ พี่เคน โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยู่ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวนะ
ย้อนหรือเปล่า
ต่อต่อต่อ ต่อ
โอ้จบแล้วพี่เคนปล่อยไปแล้วครับทุกคน
ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยครับทุกคนไปเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยขาดเลย
สายหลีด ไม่เหลือครับน่าจะชะโดครับเมื่อกี้ กี่ปอนด์ครับสายหลีด
อันนี้40
40 ปอนด์น่าจะตัวใหญ่ครับพี่
เออ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่พี่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
เหรอ
ใจใหญ่จริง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  มาแล้วครับทุกคนน่าจะเป็นปลานิลนะครับตัวนี้ พี่ช่วยผมหน่อย
อ้าวกะจะให้ลากมาหน่อยได้เลยตักให้อ๋อมันโยนใกล้เหรอ
ใช่ครับโยนใกล้
อุ้ย
แล้วครับทุกคนหลังจากมันหลุดไปเมื่อกี้นะครับมันมาอีกแล้ว นึกว่าจะเป็นนกกาบอีกแล้ว คันเดิมเลยพี่
ปลานิล
มันนินใช่ไหมพี่แบบนี้
นู่นเลยใส่อยู่เนี่ย
มันได้เวลาทำการพวกมันแล้ว
ใช่ละ
โอ้
มีวนด้วย
มันวนด้วยเหรอพี่
ไม่งั้นตะกาบใหญ่เปล่าวะ
มาดูนะครับทุกคนว่าเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ตะกลับหรือเปล่านะครับตัวนี้ ปลานิลพี่
เออ
ตัวโลครับทุกคนมาแล้ว
มา
เรียบร้อย จุกรูมาแล้วครับทุกคนปลานิลตัวที่2นะครับโอ้พี่ระวัง
อุ้ย หินว่ะ
ครับ ไซส์งามๆนะครับตัวนี้
สวยงาม
นี่ครับทุกคนตัวที่2นะครับปลานิลเขื่อนแม่กวงนะครับหมายไตเบิ้มนะครับผม เดี๋ยวมาชั่งดูนะครับว่าตัวนี้หนักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้หนักประมาณโล2นะครับผมโล2ถึงโล3นะครับ นี่นะครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราพามาดูสภาพหมายกันนะครับอันนี้ก็ มาถึงตอนแรกนะครับก็จะเจอเต็นท์นะครับผมไต่ทำไว้นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงกันฝนได้แน่นอนนะครับผม สภาพหมายก็จะเป็นเนินลงไปอย่างนี้นะครับข้างบนก็จะเป็นลานโล่งๆอย่างนี้นะครับกางเต็นท์กางอะไรได้นะครับผมค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับบรรยากาศดีนะครับ สัญญาณโทรศัพท์พอมีนะครับผมแต่ไม่ได้แรงมากนะครับที่นี่ นี่นะครับ โล่งแบบนี้เลยนะครับ สายเหยื่อปลอมนี่ไม่น่าจะพลาดนะครับปลาชะโดเยอะมากกับปลาช่อนนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราลงมาลุ้นเหยื่อชุดสุดท้ายของเรากันนะครับ อุ้ย เอาแล้วก่อนกลับครับทุกคนตัวที่3พี่เชนครับช่วยผมยกหน่อยได้ไหมมันพันกันหมดเลยครับ
ได้
น่าจะปลานิลนะครับทุกคนตัวนี้ คัน2ครับพี่พันคัน2นี่ครับ
เนี่ยนะ
ไม่สองเขียวๆนะครับ ยกข้ามผมเลยครับ
ไหนมา
เดี๋ยว
รู้แล้วมั้ง
โอ้ทำไมมันกดหนักอย่างพี่มันกดหนักมากเลย
ยัง เหรอ
ใช่ครับไม่รู้ว่า
ไม่มันอันนี้มันพันกันมันเลยกดอ่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครับทุกคนออกซ้ายมาแล้วนะครับ
เฮ้ยติดคันนี้ต่อว่ะน้อง
โอ้
อ๋อไม่
พี่มันไม่เหมือนปลานิลเลยว่ะ
มันพันคันนี้
จริงๆมันไม่เหมือนปลานิลเลยเนี่ย
เฮ้ยเหมือนใหญ่เหมือนใหญ่เหมือนใหญ่ เห็นขาวๆเมื่อกี้
ตะโกกหรือเปล่าพี่
ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยว ยังไง
โง่เล่นเล่นนิ่มดีกว่า
ฮ่า
โอเคครับ โอ้อุ้ย
นี่เนาะ
นิลครับพี่
อ๋อ อู้
ทำไมมันใหญ่จังอะ
นั่นแหละ แต่นินใช่ไหม
แรงอุ้ยไซส์2พี่
โอ้โห จุดนี้
ขวาครับพี่ขวา โอ้ เละ ครับทุกคนปลานิลไซส์2นะครับเขื่อนแม่กวงนะครับผม เดี๋ยวคันขวาแล้วครับพี่ โอ้อย่าเด้อ
หลุดจังวะ
ยังครับพี่โอเคหลุดแล้วครับ โอเคครับพี่มันยอมละ
ยอมตั้งแต่หน้าประตู
โอ้ มาแล้วครับทุกคนปลานิลตัวที่ 3 นะครับตัวนี้ใหญ่มากนะครับ
โอ้ย หนักใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขอบคุณมากครับพี่เขียน
หนักอยู่หนักอยู่
สองมั้งพี่ตัวนี้
เออ มีแววเลย
ใหญ่มากครับทุกคนลากปี๊ดเลยเดี๋ยวปลดเบ็ดกันนะครับตัวนี้กินตะกร้อเล็กนะครับผม เบ็ด 0.5 เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับใครที่บอกว่ากลัวเบ็ดเล็กแล้วปลาจะหลุดนะครับเล่นค่อยๆเล่นนะครับผม 0.5 นะครับ เอาเรื่องนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปชั่งดูนะครับว่าตัวนี้หนักเท่าไหร่นะครับ โอ้ย โคตรใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวชั่งดูนะครับว่าตัวนี้หนักเท่าไหร่นะครับ ผมว่ามี ประมาณตัวนี้ประมาณโล6โล7นะครับผม นี่นะครับใหญ่ๆอ้วนๆเลย
เฮ้ยฝากถ่ายเลยฝากถ่ายเลย
โอเคครับมาแล้วครับพี่เชนได้ตัวแรกมาแล้วครับวันนี้ มาอะไรพี่
น่าจะนิลนะแต่มีไซส์อยู่
โอเคครับก่อนกลับนะครับมาแล้ว <laughs> อุกะอุกะ อุสะเบาๆพี่
โอ้ตีโดนจุด
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ตีโดนจุด
แล้วนะครับพี่เชนนะครับผม ปั๊มมันมา
ก่อนที่พี่จะไปอ่ะพี่เห็นมันตุ๊ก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 อยู่แล้วมันก็เงียบไป
ถือว่าเปิดได้ดีพี่
เออมันกินไปจุดนั้นจริงๆอ่ะจุดที่อ่อยเลยอ่ะ
นี่ครับกำลังจะเทรดปลาสโต๊กกันนะเมื่อกี้
มาแล้ว
เข้าซ้ายเข้าขวาพี่
แม่มันดึงไปซ้ายแล้วพี่
เดี๋ยว
ไปซ้าย เอาอันนี้ออกเลยก็ได้เดี๋ยวเพราะว่าพี่ต้องเปลี่ยนอะไร ตีครั้งนี้เนาะ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงใจเย็นๆนะ นี่ครับมาแล้วครับทุกคน ปลานิลใช่ไหมพี่
โอ้แต่มันปลานิลแหละปลานิลคิดว่านะเจ๊ไม่เห็นนะ
นิลใหญ่พี่ผมเห็นอยู่
มาแล้วทุกคน
เรียบร้อยครับทุกคนนิลไซส์สวยๆครับจากพี่เชนนะครับผม
โอ้โห ขอบคุณครับ
นี่ครับ
ข้างหลัง
ข้างหลังครับ
ก่อนกลับนะครับ
กลับมาแล้วมาแล้ว
นี่นะครับ <laughs> ปลานิลมาแล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูผลงานวันนี้กันนะครับ นี่ครับปลานิล3ตัวนะครับใหญ่ๆแล้วก็ พวกปลาหมอนะครับ นี่นะครับ ไซส์ปลานิลก็โล5โล6นะครับผม ใหญ่ๆนะครับ ได้ปลาหมอเยอะมากนะครับนี่เต็มเลย นี่ครับ ฝากผลงานระบบ LensFishing ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันฝากกดติดตามและกด Subscribe ช่อง LensFishing ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ